มันได้อูมาแกนนะ
อย่าลูกกับพ่อ
เอาคิวนะ
โอ้คิวเศร้า
นี่อันนี้คือคุณแม่กำลังจะ
อย่า
ตัดยาลดกระเพาะค่ะ เป็นสมุนไพรยา
อะไรยา อันนั้นยาแล้วก็ลูกกับพ่อนี่เจ้
นี่อันนี้ก็คือเวลาตัดปุ๊บใช่ไหมคะมันก็จะเป็นเงี้ย มันจะออกมาแบบสีขาวๆอย่างนี้เลย
No, this look up for you.
เชื่อ
เช่
หมูเจ๊ไปหลายแกก็ก้อนมี
ก็โตแล้ว
อ๋อ นี่ค่ะบอกก็ที่สี่ยาลดกระเพาะเนาะที่ซอบปญอเล จะแล่อ่ะ พชาแก้จะเนี่ยหมอ
ค่ะเจ้
กินข้าวอ๋อกินข้าวอ๋อสิ
อันนี้ค่ะ รอละ รอละกินกิน
ตัดนิดเดียว
ค่ะ
ที่เหลือก็ไว้ให้เติบโต
กว่าชุ
นะ
นอกว่าเช่
นี่
เช่ซาจุกับพอ
ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวโฟกัสให้นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ นี่นะ น้ำเวลาถ้าเราตัดปุ๊บใช่ไหมมันก็จะออกมาแบบนี้ หวาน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 หมวนหลาต้นนึงค่ะ
เราลูกสิกิน
ใบมีนะคะแต่ว่ามันอยู่สูงมากไม่สั่งว่าแบบมองไม่เห็นเลยเนี่ยค่ะมันก็จะลักษณะลำต้นก็จะแบบนี้นะ อันนี้คือ อันนี้ที่เราไว้ทำกับข้าวหมูก็เลยหิวแล้ว
ก็เลยขานี่
ค่ะ
ขาขา
ค่ะ
ขาขา
เราเรียกภาษาไทยไม่ถูกนะคะเราก็เลยจะเรียกภาษากะเหรี่ยง มาละถูกที่กันอ่ะ
เอาก็พูดเล็กพูด
อ๋อ
ที่เสียมาดู ไม่ดอกดีแซ่แต่จะแม่เลยแล้วเขาสิ
อ๋อ อันนี้คือที่เราเอาไว้ทำกับข้าวค่ะใส่ในแกงอย่างเงี้ยแม่บอกว่าถ้าเราตัดตั้งแต่ต้นข้างเลอะต้นตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรถ้าเราตัดตรงนู้นอ่ะ
หมดแล้วนะเชื่อ
ปะก็บางอย่างแหละหมู
สักคำ
สักคำมือนี่ค่ะสักคำมือแล้วแบบพ่อไปแต่ละตัดสู้จะนี่หมอ เนื้อมันดอกแล้วนี่อะท้อกุยนะหมู
เขาที่อันนี้ซิโซดาเท่า
อ๋อ อันนี้คือวิธีการตัดของแม่นะก็คือแบบว่าตัดตั้งแต่ว่าตรงนู้นเลยนะคะตอตรงนู้นเลยเพราะว่ามันจะขึ้นมาเองนะเพราะตรงนั้นอ่ะมันยังไม่แห้งแต่ว่าถ้าเราเริ่มตัดจากข้างบนเนี่ยเดี๋ยวมันจะแห้งนะ นี่อันนี้คือเหมือน มีคนอยากได้นะคะแล้วก็เลยว่าจะเอาไปฝากเขานะ อ่ะใส่ในกระเป๋าฉันด้วยก็ได้มา เวลาเราปะพ่อ
เด โอวะโอวะเนี่ยเขาก็เลยละวันเนี่ยซาลาซาลาดิ
ด่ะ นี่ค่ะอันนี้ลักษณะก็จะแบบคล้ายๆแบบนี้นะ
เขาโตไว้ได้
โอ้ยไม่โฟกัสอ่ะ
โตไว้ได้
โมจับไว้หน่อย
โตไว้ได้กะทิเกดสมอง
อ๋อ
โอ้ไว้ได้นี่ก็เกดสิ
เนี่ยเขาบอกว่านี่เดี๋ยวเนี่ยค่ะมันจะเราจะโฟกัสให้ดูโอ้โห โฟกัสตรงนี้ให้นะคะนี่เห็นไหมคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน
天，
เอาไว้ทำกับข้าวเถอะ
你去把娘在那里，把票去票户是什么的，提多乱天，你都是给，那这吃那这吃，
อันนี้มีน้ำปอทีเซีย
行。
เนี่ยค่ะเวลาถ้าเราอยู่ในป่าใช่ไหมแล้วก็หิวน้ำเราก็ตัดมากินได้มันจะมีน้ำด้วยนะ หยดแบบติ้ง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 เลย น้ำแบบก็จะแบบจืดๆนะทุกคนไม่ได้หวานมากเนี่ยน้ำมันนะก็จะจืดๆเหมือนน้ำธรรมดาถ้าสมมุติว่าใครไปเจออยู่ในป่าแล้วแบบไม่ได้เอาน้ำมานะคะก็สามารถกินได้นะเหมือนน้ำธรรมดาเลยไม่แสบไม่อะไรสักอย่างเลยจืดๆเลย ฮะ
那把你来，这把的那我可以。
แต่ว่ามันมีแบบเราต้องสังเกตดีๆเราต้องรู้นะคะว่าแบบว่ามันใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ตัดมั่วแล้วกินมั่วนะ
你还接，
มาตัวนี้เธอ
还接，这苦的，这个。
ทุกคนดูนี่ดิเมื่อกี้แบบ ไปแป๊บเดียวเองนะคือแบบว่า ไปจับ ไปลื้ออะไรนะใบไม้นิดนึงนะดู โอ้ เยอะมากอ่ะเอ้าตัวหนึ่งไปไหนแล้ว นี่ เห็นไหม โหเยอะมากเลยอ่ะ โอ้หมูมีไร นี่ ตัวนี้อีกตัวนึง อันนี้แบบนี้นะ <laughs> แบบบางคนใช่ไหมคิดว่าอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเข้าจมูกเลยนะ ยิ่งจมูกรูใหญ่ๆอยู่เนี่ยโอ้ my god ดู แต่ว่าเวลาถ้าสมมติเรามาหาปลาอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็รู้สึกนะว่ามีอะไรตายมาอย่างเงี้ยเราก็จะดูมือตัวเองนะ เพราะฉะนั้น จงระวังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแพทหรือที่ไหนก็มีนะทุกคนมันมีหมดเลยนะ โดยเฉพาะห้วยที่แบบว่ามีใบไม้เยอะๆแบบเนี้ยระวังกันนะจ๊ะถ้าเข้าจมูกแล้วแบบว่าเป็นเรื่องอยู่นะ มันก็จะดูดเลือดของเราค่ะแล้วก็ไปเติบโตอยู่ในจมูกเรา นี่ค่ะทุกคนเราจะมาบอกให้ทุกคนนะว่าแบบคนที่เข้าป่าแล้วอยากได้ยาสมุนไพรนะคะให้สังเกตว่า ยาสมุนไพรชนิดนี้เขาดูกันยังไงนะเนี่ยค่ะ ให้พี่ๆดูใกล้ๆนะคะอันนี้มันก็จะแบบลักษณะเฮ้ ลักษณะนะคะมันก็จะแบบว่าแบบเนี้ยมันจะมีแบบขนเล็กๆน้อยๆนะแล้วมันจะมีให้แบบสังเกตได้คือมันจะเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะเนี่ยค่ะมันจะมีแบบเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้เลย แต่ว่าเราไม่เห็นใบค่ะทุกคนใบแบบอยู่สูงมากเลยนะเนี่ยยาลดกระเพาะ มัวฮื้อปลาหมึกคลอน่ะที่ก็เมีย ฮะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปต้มใช่ไหมน้ำมันจะเป็นสีแดงนะคะทุกคนคนไหนที่แบบว่าตัดไปแล้วรู้สึกว่าเอาไปต้มแล้วน้ำมันไม่เป็นสีแดงนะไม่ใช่นะคะให้เอาทิ้งเลยนะถ้ายาลดกระเพาะเนี่ยถ้าเอาไปต้มอ่ะมันจะเป็นสีแดงนะ โอ้ย สลม มุขอไปแต่นะฮือจะแหละปะก็เลยที่สี่ยาโลกับพ่อเนาะปะโอแล้วก็เจอปะก็เลยที่สี่ยาโลกับพ่อเนาะเวลาหนุ่มกลอต้าเมียอาชีวะถอจากก็ยาโลกับพ่ออาบาจะเนี่ยเขาฮือโนแล้วเวียนโนอจะเนี่ยหมอเมื่อจากหนุ่มเกคลอเนี่ยแกตาก็อาชีวะ เลื่อนนี่สิโมในเกคลออเซ เมื่อจากหนุ่มเกคลอตามาดูฮืออาชีวะตัวคอนี่เต็มยาโลกับพ่อว่าจุเขือตาหมอ
ปะก็ที่สิพัน
นี่ค่ะที่สีพดุ
ยาหลวง
อันนี้เป็นยาหลวงอันนี้คือแก้ทุกอย่าง
ยาหลวง ยาหลวง
นี่ยาหลวง
ยาหลวง
ยาหลง <laughs> อันนี้ทุกคนดูนะแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะ คือแก้แบบดิซอคุณชาอย่างนี้เนาะ
บ้าโสบูชา
อ๋อโสบูชาพวกแบบว่าเป็นพวกแบบว่า เจ็บข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
บัตรที่บัตรด้วย
เจ็บเอวอย่างเงี้ยเกี่ยวกับแบบถ้าเวลาถ้าสมมติว่าเหมือนเราไป รถล้ม <laughs> ใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็เราเอาไปต้มกินอ่ะมันจะช่วยได้ตัวนี้นะเนี่ยค่ะลักษณะใบนะคะมันก็จะแบบว่าใหญ่ๆแบบนี้นะดูใกล้ๆนะเห็นไหมที่บ้านพี่ๆมีเหมือนกันไหมคะถ้ามีก็สามารถแบบว่าเอาไปต้มกินได้พวกที่แบบคนที่เจ็บเอวอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย
นี่ค่ะ
โมนคลอเทศใครคะแล้ว
ป่อที่
อ๋อคลอ
เขาก็น่าปอจอ
ไม่แต่เรื่องเฮืออันลาบคลอเสีย
ก็ละสิ
เออ
เอาเขาก็ได้ปีอยู่ครับ
ฮะ อะค่ะ
ก็ได้ปี
อันนี้คือแม่บอกว่าใบคือจะขมมากเลยนะส่วนมากถ้าต้มนะคะรากอะไรนะรากไม้รากยาตัวเนี้ยไปต้มกินนะแต่ใบนี่ส่วนมากเขาเอาตมาไปดักอะ
อะไรมาแบบมาสิแค่นี้
ส่วนมากนี่เขาจะเอาที่รากนะคะใบอะส่วนมากเขาก็ไม่เอาไปต้มกันนะ
ค่ะ เขาก็น่าปอจอ
นาปะจออันนี้ชื่อว่านาปะจอยค่ะช่วยอะไรคะสมุนไพรตัวนี้
นี่บัตรมีแค่พันลูกยูบอลก็ลึกๆมากเลยค่ะ ถ้ากิสุยาปาสุแบบเขาก็ที่เล่นแบบ
อันนี้ปะก็เลยนาปะจอแต่หนูไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะดูใกล้ๆค่ะอันนี้ใบอันนี้คือใบใกล้ๆนะตัวนี้ฮะ ตัวนี้คือจะช่วยในเรื่องเป็นหวัดค่ะทุกคนเป็นหวัดเป็นไข้ แล้วก็เจ็บเอวปวดเมื่อยร่างกายเนี่ยตัวเนี้ยสามารถกินได้นะ ไปเอาไปต้มได้ โมส่วนมากปะเอาเลยอะกิเมียอะหลาเหรอ ฮะ เราจะเอาแค่เปลือกนะคะอันนี้เราจะไม่ใช้ราก
เขาคะแนนผู้สาวได้มีเสื้อทีมกันที่แบบ
อันนี้นี่คือเราจะเอาแค่เปลือกนะรอให้มันโตก่อนนะทุกคนต้นนี้ต้องรอให้โตแล้วก็เราจะเอาเปลือกมันไปต้มกินนะคะตัวนี้นะ
ใหญ่สุด
ส่วนยาตัวเนี้ยเด็กที่อายุยังไม่ถึง30อ่ะห้ามกินนะคะกินไม่ได้เพราะมันจะเป็นยาที่แบบว่าแรงมากเนาะในการอันนี้ที่ตื้อเสื้อชีแหละออดิเซบะเนาะเขาก็อยากแก้ที่สีพัดโดดิเซเลโลชาซอชาปสโอชาจะในปะคลอจะในหมอเมื่ออยากปะคลอในปะคลอแล้วที่อาเกล่าคือเหียในหมออันลาในส่วนมาปะต่ออาเกลาตะคาราเนาะเราลองมาชิม ฮะ ขมมาก ลักษณะใบนะ ตัวเนี้ยรสชาติก็จะแบบว่าขมๆนะ ถ้าพี่ๆเห็นแบบ เหมือนที่แพทบอกหรือเปล่า นี่นะ ดูลักษณะ ดูนะ ใกล้ๆ เห็นไหมคะ ใบจะเป็นแบบนี้นะ มันจะมีรสชาติที่แบบว่าขมมากเลยนะ ตัวนี้ นาปะโจ แต่ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ถ้าพี่ๆรู้ก็แบบว่าเขียนเม้นต์กันมาได้นะคะ เผื่อว่าพี่ๆที่แบบว่ามาอ่านอยากรู้จักชื่อแล้วก็ไปหากันนะคะ ก็เม้นต์กันมาได้นะ แบบนี้นะ ภาษากะเหรี่ยงบอกว่านาปะจอ ได้กลิ่นอันนั้นอะ ได้กลิ่นผึ้งอะ น้ำผึ้งอะ แต่ว่าอันเนี้ยมันขมจริง แต่ว่าพอเรากินไปอีกสักแป๊บนึง ปากเราจะหวานมากเลยนะทุกคน ขมมากทุกคน ขมแต่ว่าแป๊บนึงปากรู้สึกว่าหวาน ลิ้นมันจะหวานนะ ก็ลองสมุนไพรที่แพทบอกนะคะ ก็ลองไปหากันได้นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่าดูแล้วรู้สึกว่า โอ๊ย ไม่มั่นใจ ไม่ต้องเอากลับไปนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแบบว่าอาจจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่วันนี้เราได้เข้าป่าแล้วก็มากับคุณแม่ก็เลยอ่ะเรียนรู้สมุนไพรกับคุณแม่อีกแล้วค่ะ มากับคุณแม่เมื่อไหร่นี่คือไม่ผิดหวังค่ะทุกคน ได้สมุนไพรไปเยอะ เหมือนหลานอะ เหมือนตอนนั้นหลานใช่ไหมคะ ไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ กลับมานี่คือไอตลอดแล้วก็มีน้ำมูกเนี่ย แม่ตื่นตั้งแต่แบบว่าเขาเรียกว่า ไก่ยังไม่โห่ยอะค่ะ ไปตัดยาให้หลาน ยา แล้วก็คือหลานอะกินไปก็หายหวัดเลยเงี้ย มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ เอาจริงๆเรื่องเนี้ย อะไรครับ เพราะว่าแม่เป็นคนที่รู้จักสมุนไพรเยอะนะคะ ก็เลยทำได้อย่างเงี้ย หาให้ได้